ไม้มาเข้าเข้าฉากนี่นี่เว้ยน้องไม้
สวัสดีค่ะ
นี่น้องไม้น่ารักน้องไม้เป็นนักเรียนไทยนะครับ นักเรียนทุนนะครับ มาเรียนที่นี่แล้ววันนี้มาช่วยงาน
ค่ะเป็นล่าม
มาเป็นล่ามให้เห็นไหมน้องเขาเก่งมากน่ารักมากนะครับ
ไม่เขียวแล้ว
อ่า
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังจะไปกินเอ่อหัวพวกหัวก็คือหม้อไฟค่ะ
อ่า อ่า
ใช่
โอ้โห
ไปกินหม้อไฟกัน
นะมีน้องเขาดูแลคอยแปลคอยนะแปลผิดด้วยใช่ไหม
มา เออใช่ค่ะ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
มีมีบ้างค่ะ
แปลผิดไปถูกพี่ก็ไม่รู้หรอกนะครับน้องเขามาเรียนที่นี่ครับ แล้วก็มามีโอกาสได้มาช่วยงานนะครับ ก็เลยบอกน้องว่าโชคดีมากนะ เพราะว่าเราคุยกันเรื่องธุรกิจเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ถ้าโดยในมหาลัยที่เรียน
ก็ใช่การเรียนนอกตำ
เราจะไม่มีโอกาส เราจะไม่ได้ฟังเรื่องพวกนี้นะครับ
ใช่
แต่ว่าน้องมาฟังน้องก็จะได้รู้ความลับของพวกพี่ๆอ่าเรียนรู้เยอะไหม
<laughs> ได้เรียนรู้เยอะมากเลยค่ะ ใช่นอกตำราค่ะในในตำราหาไม่ได้
เออนั้น แล้วเรื่องพวกนี้นะเป็นแบบมันคือโอกาสที่ได้มาเป็นเป็นล่ามเนี่ย
ใช่
เราก็จะคุยเรื่องธุรกิจ ซึ่ง
มันมัน
ถ้าไม่มีล่ามเราก็คุยไม่รู้เรื่องฉะนั้นเราจะไม่ต้องให้ล่ามรู้เรื่องด้วยฉะนั้นน้องก็เลยได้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 ประสบการณ์ดีครับอย่าลืมนะถ้าเมืองไทยติดต่อจ้างงานได้นะครับ น้องก็อยู่ปีสามแล้วใกล้จบแล้ว
ยินดีค่ะ
เออนะ
ยินดีรับทุกงานค่ะ
เออนะจ้างจ้างน้องเขาได้นะครับ เอาถึงร้านแล้ว
อันนี้คุณมีคนดูเหรอคะมีคนดู
มีมีเดี๋ยวโหพี่คนดูประมาณล้านแปด
อ๋อเขินเลย
<laughs> โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่
ถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยว just minute บอกเขาแป๊บหนึงเดี๋ยวขอขอถ่ายบรรยากาศข้างนอกแป๊บหนึ่ง
呃，他要拍一个那个风景，你可以
อ๋อ อ่าอันนี้คือ
请拍那个
บรรยากาศ
他直播，他是在直播。
มีร้านนี้ครับที่เราจะมานั่งกินกันอยู่นะครับ นี่ดูถนนนะครับ ดูฟุตบาท
มีนกด้วยค่ะมา
นะ
มีนกด้วย
โอ
พูดได้ด้วย
้ อ่านี่อ่า
เรามากินหม้อไฟกันค่ะ
โอเค หม้อไฟอ้าวเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เจอกันค่ะ
火锅是几楼？
อันนี้ไลฟ์